หินระวังลื่นอุ่นไหม
โอ้
ดีไหม ดีไหม
ชอบอ่ะ
ชอบอ่ะ
เฮ้ย
มาที่ไหนเนี่ย
เออที่ ที่ไหนอะ
น้ำพุร้อน
น้ำพุร้อนดาดฟ้า
หิน ไม่ใช่หินดาด
หินดาด
อุ่นสบายไหม
จังหวัดอะไรอะ
จังหวัดกาญจนบุรี
ห้ามจับสัตว์น้ำบนบินโอ้มีสัตว์น้ำด้วยเหรอ น่าจะตรงนั้นอะ
พอเราแช่อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ต้องไปแช่อันนั้นต่อ ลงไปไกลๆตรงนู้นหน่อย เย็นไหม
เย็นมาก
ดีไหม
สุดยอด โอ้โหเย็นจริง
<laughs> เหวี่ยงสิ เหวี่ยงหมูน้อย
ๆอย่าโยนนะ